Hi Lee. Hi, hi, hi. How are you? Nice to see you, everybody. Thanks so much. Thank you for your time. ขอบคุณมากมายนะคะที่แวะเข้ามานะคะ น้องชายมีประแจแล้วเอาลิงก์มาวางได้นะคะ เพราะว่าถ้าน้องชายไม่เอาลิงก์มาวาง I'm fine, my friend. โอเค เฮ้เฮ้ How are you, everybody? How are you, my dear? How are you? How are you? เออ ชิวเดิน เดิน เดิน นี่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เลย พามาเดินค่ะ พามาเดินค่ะ พามาเดิน พามาเดินค่ะ พามาเที่ยว อากาศตอนนี้ก็เย็นมากๆค่ะ สี่องศากว่า ดูท่าในสายตาเราก็ว่ามืดแหละนะคะ มืดแหละ เพราะว่ามันก็สี่โมงกว่าแล้ว คิดว่าจะออกมาเดินเอาอากาศสักครึ่งชั่วโมง ป๋าจันสวัสดีค่ะป๋าจันจ๋าป๋าจันป๋าจันเลิฟห้าออสแวะมาให้กำลังใจครับออสคือสีหนาวนอดหนาวอยู่ค่ะป๋าหนาวค่ะสี่องศาป๋าหนาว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 ค่ะป๋าสำบายดีบ่คะป๋าคือนอนดึกแท้สี่ทุ่มครึ่งแล้วเนาะบ้านป๋าเนาะแม่นบ่ค่ะบ้านป๋าสี่ทุ่มครึ่งแล้วใช่ไหมคะออสมาเดินนิดหน่อยค่ะป๋ามาเดินนิดหน่อย ปกติตรงนี้จะมีน้ำพุค่ะ แต่ตอนนี้มันเย็นแล้วเขาก็เลยปิดน้ำพุอือหือมีแต่เป็ด <laughs> ป้าจันสำบายดีบ่ค่ะป๋าอือฮึสถานที่แบบนี้คือที่ที่มาเดินออกกำลังกายค่ะป๋าอือหือเดิน ก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจค่ะเนี่ย Orthwanwaan ชอบป๋าอือฮึสวัสดีค่ะ คุณยายวินนี่จ๋าสวัสดีจ้าออสคิดถึงจ้า ขอบคุณจ้าคุณยายวินนี่จ๋าขอบคุณจ้าออสมาเดินค่ะ คุณยายมาเดินที่พักใกล้ๆบ้านนะคะยาย ไม่ไกลนัก เดี๋ยวเด้อใส่ถุงมืออีกข้างหนึ่งก่อน ให้ สบายดีอยู่อออดแม่นบ่ค่ะป๋าสี่ทุ่มกว่าแล้วป๋ากินข้าวแล้วติอืมเดี๋ยวเด้อพี่น้องแมว ให้ค่อยใส่ถุงมือก่อนเด้อค่ะอ่ากล้องค่อยก็สิแบบ อืมกระยุกกระยิกเนาะค่ะเนาะ อ้าว ขอบคุณเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่แวะมาเล่นนำ Orthwanwaan เด้อค่ะ ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจให้ Orthwanwaan เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ โอ้ ถ้ามาพักนี่ลืมเอาขนมปังมาให้เป็ดแหม
Mhm.
อืม
Pettu.
ลืมเอาขนมปังมาให้เป็ดเลยค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเป็ดเราก็อยากกินขนมปังเด้ อือฮึ คุณยายวินนี่สบายดีบ่คะ ยายวินนี่สบายดีบ่คะ อู้เย็นมือขนาด สี่องศากว่า เย็นมากมายค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเนาะ จะมัวแต่เย็นก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่า ถ้ามัวแต่เย็นเราก็ไม่ได้ออกจากบ้านใช่ไหม คุณยายก็บอกสบายดีจ้า คุณยายว่าอันยังบ่ชินอะ อะเวลาเมืองไทยใช่ไหมจ๊ะยายจ๋า ยังบ่ชินใช่ไหม <laughs> คุณยายก็บอกว่าชาย walking สวัสดีค่ะ คุณยายก็บอกป๋าจันสวัสดีค่ะ ป๋าจันก็บอกสบายดีอยู่ออด เป็ดมาหาค่อยพี่น้อง แต่ว่าค่อยบ่มีอาหารให้เป็ด ค่อยอีต้นเป็ดแหม อู้ อีต้นเป็ดได้